TSD Investor Portal อีกหนึ่งบริการจาก TSD สำหรับผู้ถือหุ้น โดยบริการข้อมูลผู้ถือหุ้นผ่านอินเทอร์เน็ต พร้อมฟังก์ชันที่ครบถ้วน เพิ่มความสะดวก รวดเร็ว และง่ายต่อการใช้งาน ที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ทุกที่ ทุกเวลา ผู้ถือหุ้นที่สมัครเป็นสมาชิก TSD Investor Portal สามารถเรียกดูข้อมูลส่วนบุคคลได้ด้วยตัวเอง เช่น ยอดหุ้น เอกสารส่งออกหรือตีคืน หรือสอบถามข้อมูลการให้บริการต่างๆ ที่ได้ติดต่อขอรับการบริการจาก TSD TSD Investor Portal ช่วยลดปัญหาการจัดเก็บเอกสาร โดยผู้ถือหุ้นสามารถตรวจสอบข้อมูล และสั่งพิมพ์รายงานได้ย้อนหลัง สาม ปี เช่น ยอดหุ้น รายงานการถือครองหลักทรัพย์ การจ่ายเงินปันผล และยอดหักภาษีรายปีของทุกหลักทรัพย์ ช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการยื่นภาษีต่อกรมสรรพากร และเพื่อให้ผู้ถือหุ้นรับรู้ข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากในทะเบียนหลักทรัพย์ TSD Investor Portal มีบริการแจ้งข่าวสารผ่านทางอีเมลไปยังสมาชิก เช่น กำหนดการวันประชุมผู้ถือหุ้น ข้อมูลการจ่ายปันผล รวมทั้งข้อมูลการจองซื้อหุ้นเพิ่มทุน เป็นต้น นอกจากนี้ ผู้ถือหุ้นสามารถแก้ไขข้อมูลในฐานทะเบียนผู้ถือหลักทรัพย์ และทำการสมัครหรือเปลี่ยนแปลงบัญชีธนาคาร e-dividend ได้เองอย่างมั่นใจ และปลอดภัยด้วยรหัส โอ ที พี หรือ One Time Password ซึ่งระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส ยืนยันก่อนแก้ไขข้อมูลทุกครั้ง สนใจสมัครใช้บริการ TSD Investor Portal ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TSD ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช โดยไม่มีค่าธรรมเนียมในการใช้บริการ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ TSD Call Center ศูนย์ สอง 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 เก้า สอง แปด แปด แปด